ไม่โทษหรอก คนเราอ่ะ
แหม แหมแหมแหมที่กูอะเนี่ยพี่จัดอะไรก็ไม่รู้นะพี่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจริงๆอะ
เพราะว่าพี่อ่ะมันทำไม่ถูกกฎไงพี่มันไม่ถูกหลักไงพี่จ๊ะแต่เขาทำถูกแล้ว
พี่ก็รู้ว่ายังไงมันต้องยิงอะ โอ้โหเฮ้ยเนี่ยเป็นกูอะขึ้นขึ้นต้นว่ากูอะกูผิดเสมออะ
คือเขาถูก แต่พี่ผิด พี่รู้แค่นี้พอ ถูกต้องถูกต้อง
อย่าสองมาตรฐานจัด
พาพี่ไปกู้ครับ
เฮ้ยมีมีมี
ก่อนเลย
มาละ
Let's have a little excitement.
หน้ากูเลย เฮ้ย
มันแบบแต่งสลิเลตอะไรมาวะ
ไม่ได้แดกกูหรอก เออจะยิงกูไอ้เนี่ยแบ็คกูหนาไอ้สัตว์เอ้ยมึงมึงอ่ะเนี่ยซีลิงน้อง เดี๋ยวสู้ลิง
This might come in handy.
แล้วโถ่เอ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าดูมาเซ็ตบงเซ็ตปัดเนี่ย เก่งเจ๊งมาจากไหนวะไอ้เนี่ย
Someone need this?
เฮ้ยโหสามแสนห้า
แล้วโถ่ เนี่ยมึงรู้จักกูน้อยไปเนี่ยเอ้าเดินขึ้นมาไวจังอ่ะ
เหมือน ในเมมเบอร์วะ
ไม่เกี่ยวของเหรอ
เขาบอกว่า ขยะ
โอ้โห นี่มึงจะบอกว่าที่กูฟาร์มมาโดยตลอดที่กูเก็บขยะงั้นเหรอ
เศษขยะพี่
ไอ้ตอง
เก็บขยะขายอ่ะพี่อ่ะ เออเขาไม่เก็บอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะขยะ
เออ
The surroundings first.